สวัสดีค่ะ คนลัคนาพฤษภนะคะ มาแล้วคลิปคนพฤษภนะคะ เดือนสิงหาต่อไปกันยาเลยนะคะ ก็สามารถดูได้คลิปนี้นะคะ ก็สำหรับ ช่องนี้เน้นดูลัคนานะคะ ใครไม่ทราบลัคนาเอาวันเดือนปีเกิดไปหาในเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตก่อน แล้วมาดูเปรียบเทียบกับคลิปคำทำนายนะคะ ถ้าไม่ทราบลัคนาก็อนุโลมดูแบบราศีได้ แต่ถ้าดูแบบราศีแล้วไม่ตรงไม่ไม่ไม่ตรงกับตัวเองเลยไม่หมออะไรประมาณนี้ เน้นให้ไปดูราศีอื่นที่ใกล้เคียงได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดไพ่คนลัคนาราศีพฤษภกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้โห คนพฤษภเปิดไพ่ออกมาแล้ว ทรัพย์สินเงินทอง มีใช้ไม่ขาดมือเลยค่ะนะคะ มีแต่คนให้ค่ะ นะคะ มรดกก็จ่อรอแล้วค่ะ คุณพ่อเตรียมที่จะให้แล้วค่ะ มรดกน่ะนะคะ คุณพ่อเนี่ยเตรียมจะแบ่งทรัพย์สินเงินทองมรดกให้คุณแล้ว นะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีละ เรื่องก่อน เรื่องของการงานเนี่ยนะคะ คนพฤษภเนี่ยมีโครงการรอไว้เยอะเลยนะ ถ้าหมดโควิดเนี่ยคุณน่าจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นเยอะเลยนะคะ แล้วทำหลายอย่างด้วยนะคะ การงานของคุณค่อนข้างที่จะดี จริงๆแล้วอ่ะคุณน่าจะปูพื้นฐานเรื่องของการงานของคุณมาตั้งแต่ ก่อนหน้าแล้ว ไม่งั้นไพ่ของคุณไม่ดีอย่างนี้นะคะ ก็ สำหรับคนพฤษภการงานเนี่ย คุณกำลังมีหัวที่จะทำอะไรหลายอย่างช่วงเนี้ยทำนู่นทำนี่ทำนั่น มีกิจการมีอะไรหลายอย่างที่จะทำที่คิดที่จะทำนะคะ บางคนทำไปแล้วนะ บางคนทำไปแล้ว นะคะ แต่ว่าทางบ้านอาจจะเป็นคนช่วยก็ได้ เพราะว่าไพ่ตำแหน่งทางบ้านของคุณอ่ะ โดยเฉพาะฝั่งคุณพ่อของคุณเนี่ย จะค่อนข้างที่จะดีนะคะ เป็นเรื่องของทรัพย์สินนะคะ ความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณพฤษภจะเด่นมากๆเลยนะคะ ถ้าช่วงนี้คุณไปสอบแข่งขันอะไรกับใคร คุณน่าจะ เป็นต่อ ในเรื่องของการสอบแข่งขันนะคะ เพราะว่าไพ่ประกบหน้าคุณเป็นไพ่หกไม้เท้านะคะ เป็นเรื่องของการประสบความสำเร็จความโชคดีในเรื่องของการงาน เป็นเรื่องของการงานที่คุณทำมาแต่อดีต เพียรทำพยายามมาแต่อดีตจนประสบความสำเร็จในปัจจุบันนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าที่เป็นไพ่ที่เพิ่งเกิดนะ มันเป็นสถานการณ์ที่เกี่ยวเนื่องกันมาตั้งแต่อดีตนะคะ ดังนั้นน่าจะเป็นเรื่องดีๆของคนพฤษภนะคะ ในช่วงสิงหากันยาเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งคือดาวที่มัน โคจรอยู่ในช่วงนี้ค่ะ ส่งผลดีกับคนพฤษภนะคะ แม้ว่าดาวประจำตัวของคุณจะตกนิดในเดือนสิงหากันยาเนี่ย ดาวประจำตัวคุณเข้าสู่ตำแหน่งที่อ่อนแรง แต่คุณได้ดาวตัวอื่นมาช่วยดึงขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวคู่ธาตุ ดาวคู่มิตร ดาวพันธุนะคะ ซึ่งเป็น ทั้งดาวสมพล ดาวคู่ธาตุ ดาว คู่มิตรคุณอะคิดดูนะคะ และอีกอย่างหนึ่งดาวพฤหัสได้องค์เกณฑ์ด้วยนะคะ ถึงแม้ดาวจะเดินถอยหลัง มาที่ภพสุภะของคุณนะคะ แต่ก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะนะคะ แต่ในช่วงสิงหากันยาก็แนะนำทุกราศีเลยอย่าเพิ่งออกตัวแรงนะคะ ตุลาไปแล้วละกันนะคะ ถ้าจะทำอะไรเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ การงานคุณดีนะคะ คนพฤษภนะคะ คนที่ทำงานประจำเนี่ยนะคะ มีเงินใช้ไม่ขาดมือเลยนะคะ ทำนู่นทำนี่นะคะ หรือว่าผลงานเนี่ย เป็นที่โดดเด่นนะคะ ใครที่สอบเข้าราชการเนี่ยช่วงนี้ก็น่าจะได้นะ หรือว่าได้แล้วด้วยซ้ำที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าดีนะคนพฤษภนะคะ ที่ผ่านมาก็เรื่องของการเงินก็ดีนะคะ มีโชคลาภในเรื่องของการงานการเงิน มีคนใครที่ทำงานแบบทำมาค้าขายเนี่ยนะคะ ขายดีด้วยนะ ที่คุณขายดีเพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณลดแลกแจกแถมให้เขา ลูกค้าขออะไรคุณก็ให้นะคะ ขออะไรคุณก็ให้ คุณก็แจก คุณก็แถมอะไรประมาณนี้ มีเงินใช้ไม่ขาดมือคนพฤษภ แต่มันก็มีข้อที่ควรระมัดระวังก็คือว่า อ่า คุณต้องรักษาสมดุลในเรื่องของการงานกับชีวิตประจำวันของคุณด้วยนะคะ ทุกเรื่อง เพราะว่าไพ่ Justice ขึ้นมาตำแหน่งที่เจ็ด ทำงานเยอะ ทำงานมาก ก็ต้องไปโฟกัสที่ครอบครัวด้วยนะคะ อาจจะมีปัญหาได้ถ้าคุณแบบ รักษาสมดุลของชีวิตคุณไม่ได้นะคะ หรือว่าทำงานเยอะไม่ดูแลสุขภาพก็ต้องระวังด้วยนะคะ รวมทั้งเรื่องของการทำมาค้าขายอย่างเงี้ย แถมเยอะกำไรไม่มีเลย อันนี้ก็ไม่ได้นะ ต้องเหลือกำไรไว้ให้ตัวเองบ้างอย่างน้อยก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับคนพฤษภนะ ที่จะเตือนมีแค่นี้แหละนะคะ สุขภาพคุณพ่อคุณแม่ สุขภาพคุณพ่อดีนะคะ แต่สุขภาพของคุณแม่เนี่ยก็ ระวัง อ่า เรียกว่าระวังคุณแม่อย่าทำงานหนักมากเกินไปละกันนะคะ แต่ก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แต่ก็ระวังว่า อย่าให้ท่านทำอะไรเยอะในช่วงนี้นะคะ อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะ คนที่ว่างงาน ไม่ต้องห่วง มีคน support ตลอดนะคะตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่แปด นะคะ ดีนะคะไพ่สรุปก็ยังดีนะคะ ดีหมดอ่ะไพ่ประกบหน้าก็ยังดีมันมีไพ่มันไม่มีไพ่เสียเลยที่ขึ้นมานะคะ ดีหมด ไปขอความช่วยเหลือกับใครเขาให้ในฝั่งของคู่ครองคนรักเนี่ย ก็มีอิดออดบ้างแต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะคะ เรื่องของ รายได้ทรัพย์สินเนี่ย แม่หมอคิดว่า คุณน่าจะได้เกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดิน คือผู้ใหญ่เตรียมจะให้แล้วนะผู้ใหญ่ให้คุณนะคนพฤษภ ถ้าคุณยังไม่ได้คุณก็ น่าจะเตรียมตัวรอรับเลยนะคะ มีรายได้เข้ามาไม่ขาดมือนะคะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็น่าจะมีความคิดว่าเออจะแบ่งทรัพย์สินมรดกให้กับคุณแล้วหรือเขามีความคิดว่า เออ จะให้คุณมาดำเนินกิจการต่อจากทางครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ค่อนข้างดีแล้วในอนาคตเป็นไพ่สิบไม้เท้า สิบไม้เท้าบางคนอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องของการแบกภาระหลายอย่างนะคะอันนี้ใช่แต่เป็นการแบกภาระที่ดีไพ่สิบไม้เท้าเป็นไพ่ของความสมบูรณ์ในเรื่องของการงานถึงขีดสุด นะคะในบางคนบางท่านที่เป็นคนพฤษภที่พื้นดวงดีๆนะคะเขามีโอกาสที่จะก่อตั้ง บริษัทเป็นถึงแบบโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เลยนะคะถ้าเป็นไพ่สิบไม้เท้านะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ มีโครงการอะไรทำหลายอย่างนะนะคะงานยุ่งงานเยอะคนพฤษภนะคะ ส่วนเรื่องของความรักล่ะ ความรักนะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยนะคะระวัง ระวังจิตใจตัวเอง ใจร้อนใจเร็วใจเร็วด่วนได้นะคะทั้งที่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขายังไม่ได้ให้ใจคุณเลยอะไรประมาณนี้ ก็อย่าพึ่ง ใจร้อนนะคะคนพฤษภนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์แล้ว อีกฝั่งหนึ่งอ่ะเหมือนเขาจะแบบว่า อ่ายัง ดูคุณอยู่อ่ะยังกล้าๆกลัวๆในความสัมพันธ์ยังไม่เปิดใจเท่าไหร่นะคะหรือว่าเขายังอยู่ใน safe zone ของเขาอยู่นะคะ ก็ดูๆไปก่อนนะคนพฤษภนะคะ สถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไง สถานะคนคุยเนี่ยนะคะ ก็ถือว่ายังดีนะความสัมพันธ์ก็ยังไปได้เรื่อยๆแต่ว่า ในตำแหน่งของคนรักของคุณเป็นไพ่ สี่เหรียญนะคะสี่เหรียญนี่เขาก็คงยัง จะอยากใช้ชีวิตในแบบส่วนตัวของเขาอยู่อาจจะต้องเว้นระยะห่างในความสัมพันธ์นะคะหรือว่า คนพฤษภช่วงนี้อาจจะไม่มีเวลาให้คนรักของคุณเลยนะคะ ทำงานเยอะงานยุ่งนะคะก็รักษาสมดุลด้วยในเรื่องของการงานกับชีวิตส่วนตัวนะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ดีนะนะคะ แฟนเนี่ยก็ถือว่ายังช่วยเหลือดีอยู่นะคะ แต่ว่าก็ ไม่ได้มากเท่าไหร่นะนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ ถ้าเป็นเรื่องของ ต้องการ ปรึกษาในเรื่องของการเงินเนี่ยปรึกษาแฟนได้นะ แฟนเขาจะให้คำแนะนำดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เพราะว่าคุณค่อนข้างจะใจร้อนช่วงนี้ระวังเรื่องของใจร้อน ระวังเรื่องของ การทำอะไรที่มันปุบปับฉับพลันนะคะ ก็ ให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนดึงสติได้นะคะ ก็ถือว่ายังยังดีอยู่เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แต่ถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของ การขึ้นลงขึ้นศาล นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องไปไกล่เกลี่ยนะคะ ไปไกล่เกลี่ยนะคะ อย่าปล่อยให้ เลยตามเลยนะคะ สำหรับคนที่สอบเรื่องของอัยการทนายความศาลอะไรประมาณนี้ จะมีปัญหาติดขัดขัดข้องนิดนึงนะคะ ก็ไม่ติดขัดบ้างแต่ว่าน่าจะเคลียร์ได้นะคะ น่าจะเคลียร์ได้ เพราะว่าไพ่ประกบหน้าเป็นไพ่หกไม้เท้า ไปเคลียร์ไปแก้ปัญหาเดี๋ยวก็วินวินนะคะสำหรับคนพฤษภจะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ที่แน่ๆความคิดของคุณน่ะ มันเหมือนกับว่ามีเรื่องให้ตัดสินใจด้วยนะ อาจจะเป็นการเลือก เลือกสองอย่าง หรือว่ากำลังชั่งน้ำหนักในเรื่องของสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่ไม่ดี ทั้งเรื่องของความรักเรื่องของการงานด้วยนะคะ ในบางคนบางคู่นะ นะคะ เป็นการชั่งน้ำหนัก ไพ่แนะนำคุณบอกว่า จะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือว่า ธุรกิจการงานชั่งน้ำหนักดูนะคะ ชั่งน้ำหนักดูว่าทำไปแล้วเกิดดอกออกผลคุ้มค่าไหมนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณก็ชั่งน้ำหนักดูว่า คนที่คนคบคนคุยอยู่เนี่ยเห็นแก่ตัวไหม ไปกินข้าวด้วยกัน มีแต่คุณออกตังค์ตลอด ควักเงินตัวเองตลอดไม่ช่วยเลยอะไรประมาณนี้นะคะ คนพฤษภจะเจอแบบนี้บ่อยนะ นะคะ โดยเฉพาะคนโสดนะคะ ชั่งน้ำหนักดีๆนะคะ แต่ คุณอาจจะใจสปอร์ตนิดนึงนะช่วงนี้เงินคุณมันไหลเข้ามาเยอะ ไม่มีไม่ขาดสายนะ มีเงินเลี้ยงสาวนู่นนี่นั่น บางคนอาจจะ เปย์ผู้ชายอะไรก็ให้อะนะ คุณพฤษภก็ เรียกว่าชั่งน้ำหนักดูดีๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ดวงคุณดีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ